สวัสดีพี่น้องเฮ้ยไม่ใช่ สวัสดี เจอกันที่ช่องออกัสเกม ออกัสเพย์เกมเออ เดี๋ยวสอนแต่งตัวเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน เอาเปลี่ยนรหัสก่อน เร็ว ขอเปลี่ยนรหัสเสร็จ ขอเปลี่ยนรหัสสักแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ล็อกอินไป กดปุ่มสามขีด กดคำว่าอวตาร อันนี้ผมแต่งตัวแล้ว ผมสอนคนที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรหรอก พิมพ์คำว่า FREE ที่แปลว่าเสียตังค์ทุยฟรี เลื่อนเลื่อนเลื่อนจะเจอคำว่า scary ผมเรียกว่า skeleton กันนะกระดูกงงๆคนกดไปปุ๊บจะมีกดซื้อ แต่ผมซื้อแล้วอะซื้อแล้วปุ๊บคุณก็ปรับตัวละครให้มันเป็นสีขาว นะครับ พี่ชายใหญ่บ้านกดสีขาวไปหน้าบ้าน home แล้วก็เข้า map ที่ชื่อว่า เดี๋ยวพิมพ์ตามนะ ฟังนะ ฟังดีๆนะ OBBYBUTYYOU ใช่ป่าวะ เออ YOU เออไอ้นี่นี่ ไม่ใช่ แล้วก็ โอเค พิมพ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเจอ map แรก แบบนี้ เข้าไป เข้าแล้ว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 โอ้ยรีบเข้าดิเฮ้ย เร็ว โอเคเข้าเรียบร้อย <coughs> ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้ามาปุ๊บเป็นจักรยานสุ่มสุ่มสุ่มข้างในจะเป็น ถ้าเป็นในวิดีโอจะเป็นสีเขียวๆแต่ข้างในเป็นสีเหลืองใช่เลย กดเพราะว่าจักรยานตรงนี้ เปลี่ยนให้มาเป็นเขียว กดกากบาททำไงก็ได้ให้เราตาย reset character ก็ไม่ได้ นี่ชื่ออะไรเนี่ย ไปลงไปฆ่าตัวตาย มันจะเป็นสีเขียวก็ผีหลอกวิญญาณหลอนครับผีหลอกวิญญาณหลอนครับฟูเออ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 ก็ประมาณนี้แหละ